นี่ก็100 นึงก็ขายได้เป็นพันแล้ว
หุ่นโดดละท่าหุ่น หวานเขมิ้นหวาน โอ้ยคือหวานคอยแท้
วานก่อนเลยสัตว์วานก่อนเลย
<laughs> เอาจวดสาม <laughs> หุ่นหุ่น
เอา
เอาโดดแล้ว
ไม่ใช่มัน
<laughs> มันยังหลงเหลืออยู่
สงสัยเจ้าบอกกำลังเทศอันนี้ยูป้าก็เลยโดนป้า สงสัยมันเหม็นมันเหม็นมันเหม็น เยี่ยว
โอ้ยอย่าลืม บักนาวบักพริกบักเขือเทศมีเบิดนี่เอาลงไว้ตลาดลืมเอามานำ
เหม็นปลาเค็มปลาใส่ ถูป้าเหม็นปลาเค็มปลาใส่ปลามันเลยเหม็น
เอาตัวใหญ่ไหม
ไม่บอกคุณว่าแต่ ปลาใส่เผาหา ปลาใส่ ฉันบ้าใส่ เดี๋ยวมา
พุ่นพุ่นพุ่นข้างหลังอู้พุ่น โอ้ยบักใหญ่เลยหุ่นแม่ <laughs> โอ้ยปกคอเขาฟังหุ่น ผู้ใดจอบฟังนั่นพอดีที่นั่น <laughs> เอ้า
พ่อได้ป้ายัง
ได้เด้อนั่นของกับปึ้งนั่น บ่ได้หูหน้าหูหลังแน่นั่น แท้ มีดบาดมือไหลอาบอาบเอามือเอาใส่ปากดูดกินเฉยเลย
นี่เลยบ่ทันถึงเพื่อเตือเจ้าเต้พูด
หมากัด เพื่อนละเพื่อนแล้วหมอหมอครับหมอ
เห็นว่าเราไม่ง่วงแล้ว มาเร็ว เกิดไปมันหนาว เริ่มหนาวแล้ว ต้องเล่นจะของเดินจะก็ไปถึงออกส้มสิคนกันยัง คืนกันสิลงมาใหม่พี่เจ้า เขาแนะนำอยากให้เปลี่ยนเสื้อ
โอ้ย โดด โอ้ย โดดอีกแล้วเว้ย โอ้ย โดดอีกแล้ว ตาสาน โดดแล้ว โดดแล้ว
บ่แล่นดอก มันแล่นนำก้น
แล่นนำก้น มันอยู่ใต้แพเดียวหั่น
เออ มันอยู่ใต้
นี่ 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 ตะยาวมานี่ ตะยาว นี่ เจ้านี่เวลาปลาโดดแล่นหนี
แม่ไปทางคุณเดี๋ยว